ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตของ TOT เกิดปัญหาไฟแดงที่ตัว Router นะครับ และไม่สามารถที่จะลิงก์อินเทอร์เน็ตได้เนี่ยนะฮะในเบื้องต้นวิธีการแก้ไขเบื้องต้นเนี่ย ก็ให้เราเปิดหน้า Internet Explorer ขึ้นมา โดยการดับเบิลคลิกที่ตัวไอคอน Internet Explorer เนี่ยเราจะได้หน้าต่างขึ้นมาหน้าต่างหนึ่งนะฮะตรงนี้เนี่ย ให้เราแก้ไข about blank เนี่ยนะฮะ วิธีการเนี่ย ถ้าตัวอักษรเขาเป็นตัว blank สีน้ำเงินอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะใส่เข้าไปตรงๆได้เลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นตัวอักษรหรือว่ามีการลิงก์ ไปที่ เว็บไซต์ต่างๆอยู่แล้วเนี่ยวิธีการแก้ก็คือคลิกซ้ายมือนะฮะแล้วป้ายให้เป็นตัวสีน้ำเงิน แล้วก็กดปุ่ม delete แล้วก็เราจะใส่ address ใหม่นะฮะก็คือตัว 192.168.1.1 แล้วเคาะ enter ทีหนึ่ง ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นตัวหน้าต่าง นะฮะที่ระบุการเชื่อมต่อกับ 192.168.1.1 ขึ้นมา แล้วก็ จะมีช่องหน้าต่างให้ใส่คำว่า username กับ password นะฮะ username ในตรงนี้เนี่ยใช้เป็นมาตรฐานเลยนะเราจำเป็นจะต้องใส่ก็คือใส่คำว่า admin คือ admin นะอีก แล้วก็มาคลิกที่ password นะหรือจะกดแท็บก็ได้ แล้วใส่ password เข้าไปก็คือ TOT นะ อย่างหนึ่งก็คือว่าเรา จะต้องไม่กดปุ่ม cap lock ค้างเอาไว้ด้วยนะฮะแล้วจากนั้น ก็ให้เรามาติ๊กที่ remember my password เพื่อที่ว่าวันหลังเนี่ยเราเข้ามาแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ได้ต้องจำรายละเอียดในส่วนพวกนี้ใหม่อีกทีหนึ่งหรือไม่ต้องกรอกใหม่อีกทีหนึ่ง จากนั้นเนี่ยคลิกที่ปุ่มโอเค ทีนี้ตัวหน้าต่างก็จะเปลี่ยนไปนะฮะไปที่หน้าต่าง Quick Setup ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ ทีนี้ตัว PP username ตรงนี้หรือว่าตัว PP password เนี่ยนะฮะวิธีการดูเนี่ยก็คือ 1หมายเลขโทรศัพท์ 9 ตัวเนี่ยที่ประกอบไปด้วย 02 แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของเราที่เราใช้เนี่ยนะฮะจะตรงกับของเรา จะต้องตรงกับของเรา โดยปกติแล้วตรงนี้จะไม่แก้แต่ถ้าจะแก้ไขก็คือหลักการก็คือเราจะต้องใส่ 02 นะแล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปแล้วเติมคำว่า @silver cyber at ก็คือตัวเครื่องหมาย A แล้วก็วงกลมนะฮะแล้วก็ silver cyber silver ที่แปลว่าเงินแล้วก็ cyber ที่ว่าเป็นโลกของ cyber นะฮะ จากนั้น ตัว PP password เนี่ยเราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไป โดยจะต้องเป็น หมายเลขโทรศัพท์ 9 ตัว ซึ่งประกอบไปด้วย 02 แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ปกติของเรา จากนั้นเนี่ยนะฮะกด ที่ปุ่ม Save and Reboot Reboot ตัว Router ใหม่ จากขีดเนี่ยนะฮะเพิ่มขึ้นมาจนเกือบเต็ม สังเกตตอนนี้ จำนวนขีดเริ่มเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น จนใกล้จะครบ เมื่อตัวโปรแกรมเนี่ยนะครับได้ทำการ reboot ตัว Router เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจะมีหน้าต่างปรากฏขึ้นมานะฮะก็คือตัวหน้าต่าง เป็น message ที่บอกว่าตัว Router ตอนนี้เนี่ยนะฮะได้ทำการ reboot เสร็จแล้วและพร้อมที่จะใช้งานแล้ว จากนั้นเนี่ยคลิกโอเคทีหนึ่ง นะแล้วก็ปิด หน้าต่างตัวนี้ไปเลย จากนั้นเราก็สามารถที่จะใช้ตัว Internet Explorer ได้ เดี๋ยวเราลอง test ดูครับ ตกลง เราใช้ได้แล้วนะฮะ ตัว อินเทอร์เน็ตของเราสามารถลิงก์ออกไปข้างนอกได้